สวัสดีครับ จาก Boytoyrc .com นะครับ อันนี้ก็ test Mavic mini นะครับ Mavic mini หรือว่า Mini One นะครับ ส่งคุณแบงค์นะครับ อันนี้ก็ให้ Grab มารับไปอิสรภาพครับเนี่ยครับจะมีตำหนิตรงที่ เนี่ยครับผมแจ้งเห็นไหมครับแค่นี้ครับรอยตรงนี้ที่เหลือก็เป็นพวก แค่พวกร่องรอยการใช้งานนะครับ ของการใช้งานเนี่ยครับเป็นพวก คราบอะไรอย่างเงี้ยครับการทำความสะอาดหน่อยก็โอเคเริ่มต้นก็เปิดตัวลำไปเลยนะครับ โอเคครับเปิดรีโมทครับ อันนี้เดี๋ยวผมชาร์จรีโมทให้ระหว่างรอ ระหว่างที่รอนะครับ Grab มาเอารับสินค้านะครับ มันจะเข้าสถานะชาร์จอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีแอปอยู่แล้วเขาก็จะเข้าให้เราแบบ auto เลยนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมรอ home point ก่อนนะครับ Take off นะครับ โอเคเดี๋ยว take off อีกทีนะครับ Take off ก็ฉีกเป็นตัว V นะครับ
Take off. Attitude mode.
โอ้โห เนี่ยนะครับอารมณ์
Fly with caution.
ถ้ามันมีลมหน่อยก็นะครับ แต่เราต้องปล่อยดีๆหน่อยนิ่งๆหน่อยนะครับเดี๋ยวผมลอง ให้ทางนะครับ โอเคนะครับRTH ผมตั้งไว้ให้30เมตรนะครับ ก็คือว่าโดรนมันก็จะคือโดรนจะ return to home ได้ก็คือต้องบินสูงบินไกลราวๆอยู่30 เมตรนะครับ นี่สถานะบอกค่าต่างๆนะครับ แบตตอนนี้ 75% นะครับ ดาวเทียม6ดวงนะครับ เดี๋ยวผมรอ home point สักครู่นะครับนะครับ แผ่นกล้องลงนะครับ ลมแรงนะครับ มันลมหนาวนะครับแผ่นกล้องขึ้น แผ่นกล้องก็ใช้ตัวนี้นะครับ โอเครอ home point สักครู่นะครับเนี่ยครับ7ดวงนะครับ เปลี่ยนภาพก็ตรงนี้นะครับเนี่ยครับ เปลี่ยนเป็นความชัดมันตอน Mini One มันจะไปได้แค่ 2K นะครับ ผมใช้ 1080 30 เฟรมนะครับ
Home point updated.
เนี่ยครับรอ home point อัปเดตทุกครั้งนะครับเนี่ยครับ ให้ GPS 10 ดวงขึ้นไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเริ่ม record ให้เลยนะครับ อย่างในหมู่บ้านผมเนี่ยมันสัญญาเยอะมันก็ระบบกวนมันก็จะเยอะหน่อยนะครับ ผมพายสวัสดีครับ
โอ้ลูกค้าจะมาซื้อวะ
ไม่ใช่นี่ผู้ช่วยคุณแม่ผู้ช่วยมือถ่ายทำ
ค้ามาซื้อ
โอเคครับ แต่ถ้าบินในเมืองมันก็จะแบบสัญญาณนิดนึงนะครับนะครับเห็นไหมครับ แต่ถ้าไปต่างจังหวัดก็โอเคหน่อยตอนนี้ความสูงอยู่ที่33นะครับความไกลอยู่ ผมไปให้เดี๋ยวจะให้ไปถึงสัก30นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปมุมนี้มุมเดิมครับ นะครับ stop record นะครับ ตรงนี้ครับ ภาพนิ่งครับ โอเค เดี๋ยวลองภาพนิ่งมุมที่2นะครับ เอาเป็นมุมนี้ โอเคครับ record อีกไฟล์นะครับ โอเค ผมจะ record สัก20 วินะครับ นี่ pan ขึ้น โอเค แล้วก็ pan ลงนะครับ 90 องศาดูหลังคาบ้าน โอเคนะครับ เนี่ยครับ ก็ยังไงก็เพราะรุ่นพวกนี้มันบินในเมืองมันจะลำบากนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ผม stop record นะครับ ให้ได้มุม โอเค กล้องกลับเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยครับ Return to home ครับ
Return to home.
ครับระหว่าง Return to home แล้วก็ control ได้นะครับ ดูจุดที่ผมขึ้น
Landing.
นะครับ ระหว่างที่มันกลับมาอย่างเงี้ยเราก็กันได้นะครับ โอเคครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรก็ตรงนี้ครับ กดตรงนี้stop return to home นะครับ นะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ผมก็ stop โดรนมันก็จะหยุดอยู่กับที่นะครับ แล้วก็เอาเข้ามาเลยครับ
Landing.
เรียบร้อยครับผมครับ ขอบคุณครับ